พาเดินดูบรรยากาศก่อนจุดที่เราจะถ่ายนะ ไม่ได้มานานแล้ว นี่จุดที่เราจะถ่าย จะเป็นทางโค้งนะตรงนี้จะได้เห็นตอนรถไฟเข้าโค้งฮะ สวยงามแน่นอนนะ แดดกำลังดีฮะไม่แรง ไม่ร้อน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ หนึ่งตัวแล้วก็กล้องตรงนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งผมจะถือถ่าย จะได้เห็นหลายๆมุมมองนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารอชมรถไฟกัน อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่เราจะทำการถ่ายรถไฟแล้ว คลิปนี้มีกล้องทั้งหมดสามตัวอันนี้คือตัวแรกฮะ คลิปนี้เราจะได้เห็นหลายๆมุมมองเลยตัวนี้เป็น Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ เนี่ย กล้องตัวแรกฮะ กล้องตัวที่สองเราฮะอยู่นี่ฮะ GoPro ฮะ GoPro นี่กล้องตัวที่สองเรา จะได้เห็นหลายๆมุมมองฮะนี่ตอนรถไฟมาเนี่ย รับรองว่า เด็ดแน่นอนครับคลิปนี้แล้วก็กล้องตัวที่สามตัวที่ผมถ่ายอยู่นี่นะเดี๋ยวผมจะไปยืนถ่ายตรงนี้ จะได้เห็นมุมมองตอนที่รถไฟมาเนี่ย ตอนที่มันเข้าโค้งอะ รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารอชมรถไฟกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้รถไฟมาแล้ว อ่าเสียงปูดมาแล้ว ปูดแบบนี้ก็ต้องด่วนสปรินเตอร์แน่นอนนะ อาจจะสั่นๆเลยนะ มาแล้วมาแล้ว ขบวนเก้าเก้าแปดอะจุกเสม็ดกรุงเทพมหานคร เร็วจัดนะเร็วจัด รถไฟที่เร็วที่สุดในประเทศไทยฮะ ด่วนสปรินเตอร์ กับน้องซ่าเราฮะน้องซ่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห สุดสุดสุดเร็วและแรงฮะ